เคยรู้สึกไหมว่าตัวเองมีอะไรมากกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ เหมือนมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ข้างใน แต่ยังไม่รู้จะดึงมันออกมายังไง วันก่อนเจอเพื่อนเก่า เขาเคยเป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยมั่นใจ แต่ตอนนี้กลายเป็นนักพูดที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนมากมาย เลยถามเขาว่าทำได้ยังไงเนี่ย เปลี่ยนไปเยอะเลยนะ เขาตอบว่า ง่ายๆเลย เริ่มจากสิ่งที่กลัวที่สุด แล้วลองทำมันดู เขาเล่าว่าตอนแรกแค่ลองอัดคลิปสั้นๆ ลงโซเชียล แล้วค่อยๆ พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการปลดปล่อยศักยภาพที่ซ่อนอยู่ ไม่ต้องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่กล้าที่จะก้าวออกจาก comfort zone จำไว้ว่าทุกคนมีของดีอยู่ในตัวเอง แค่ต้องหามันให้เจอ แล้วใช้มันให้เป็นประโยชน์ อาจจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่ชอบ สิ่งที่ถนัด หรือแม้แต่สิ่งที่กลัว อย่าปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความกลัว ลองทำอะไรใหม่ๆ เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ แล้วจะค้นพบว่าตัวเองเก่งกว่าที่คิดเยอะเลย สรุปคือ จงกล้าที่จะแตกต่าง กล้าที่จะลอง และกล้าที่จะเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด แล้วจะเห็นว่าศักยภาพที่ซ่อนอยู่มันยิ่งใหญ่ขนาดไหน